ผมสงสัยเรื่องของทองฮะทองที่คุณรับเงินรับรับบริจาคทองมา แล้วก็จะเอาไปสร้างเป็นเจดงเจดีย์ต่างๆนานาเนี่ยทองยังอยู่กับทางฝั่งของคุณเจนไหมใส่ไปหรือยัง
อยู่หมดค่ะ
ใส่ไปหรือยัง
ยังไม่ได้ใส่ค่ะ เพราะว่าเจดีรั่ว ก็เลยยังไม่ได้ใส่
หลังจากที่โซเชียลได้แชร์คลิปพุทธอภิวรรณที่พูดถึงหมอผีรายหนึ่งบางช่วงตอนบอกว่าหมอผีรายต่อไปเดี๋ยวถ้าเปิดชื่อขึ้นมาท่านจะตกใจ ผู้ที่บอกว่ารู้อนาคตคงยังไม่รู้ว่าตำรวจกำลังแกะรอยคุณอยู่
ไม่เกินเดือนสองเดือน หมอผีรายต่อไป เดี๋ยวถ้าเปิดชื่อขึ้นมาท่านจะตกใจ หมอผีรายถัดไป ซึ่งถ้าเปิดขึ้นมาท่านก็จะตกใจอีก
ครับ
มีดาราหลายคนนิยมขึ้นมาก ไอ้พวกที่บอกรู้อนาคต อาจจะยังไม่รู้มั้งว่าตำรวจกำลังแกะรอยอดีตคุณอยู่ ลบเฟซนะเออนี่บอกล่วงหน้าลบเฟซนะ ลบไลค์นะเออไอ้ที่เคยโพสต์คำทานกันนะเออลบนะ ลบก็ไม่ทันแล้วแหละ ลบก็ไม่ทันแล้ว อยู่ในมือตำรวจอีกคนหนึ่ง
จนทำเอาหมอปลาค่ะได้ฟังถึงกับต้องรีบออกมาอัดคลิปเลยทีเดียวโดยหมอปลาบอกว่ามีการบอกว่าอีกไม่เกินสองเดือนหมอผีรายต่อไปกำลังมาไม่รอดแน่และพี่แกก็ไม่ได้บอกด้วยว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแกบอกว่าไม่เกินสองเดือนโดนอีกแล้วหมอผี
ช่องพุทธทอล์ก มีการบอกว่า อีกไม่เกินสองเดือนเนี่ย หมอผี รายถัดไปกำลังมา ไม่รอดแน่ แล้วพี่แกก็ไม่บอกด้วยว่า เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่แกบอกว่าไม่เกินสองเดือน โดนอีกแล้วหมอผี แกบอกว่า รู้ยันอนาคตแต่ไม่รู้อนาคตตัวเอง ก็หลายช่องทางทาง ติ๊กต็อก ก็เอาคลิปนี้ไปลง ผมก็เผลอเข้าไปอ่านคอมเมนต์มา บางคนบอกว่า หมอปลาเหรอ มองหน้าหมอดิ มองหน้าหมอ มองหน้าหมอเขาไว้ หมอเป็นคนแบบนั้นเหรอ ฮะ มองหน้าหมอสิ มองหน้าหมอ แล้วพี่พุทธก็บอกว่าที่โพสต์อะไรไว้อ่ะ ให้รีบลบ ลบหมดแล้วพี่ แต่พี่พุทธก็บอกว่า ถึงลบไปแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจแคปไปหมดแล้ว มองหน้าหมอดิ มองหน้าหมอ มองหน้าหมอ มองหน้า มองหน้า
ล่าสุดในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ค่ะปรากฏว่าหวยก็ดันไปออกที่เจนญาณทิพย์ละค่ะซึ่งทางหนุ่มกรรชัยก็ได้โฟนอินพูดคุยกับผู้จัดการของเจนญาณทิพย์ก็คือคุณรุ้งเรื่องการรับบริจาคทองคำเพื่อนำไปใส่ในเจดีย์ให้ผู้ร่วมทำบุญนั้นได้อนุโมทนาบุญร่วมกันโดยผู้จัดการส่วนตัวของเจนญาณทิพย์ยืนยันว่าทองคำยังอยู่ครบเพียงแต่ยังไม่ได้บรรจุในเจดีย์เนื่องจากเจดีย์รั่วส่วนเงินบริจาคที่โอนเข้าบัญชีผู้จัดการส่วนตัวนั้นก็นำไปช่วยเหลือวัดต่างๆเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วพร้อมเปิดเผยว่ายินดีให้ตรวจสอบได้เต็มที่ สำหรับประเด็นการอ้างว่าสื่อสารกับพระนางเรือล่ม ทางผู้จัดการย้ำว่าเป็นเรื่องจริง และพระนางได้ฝากให้ช่วยแบ่งบุญไปถึงลูกหลานของท่านด้วย
ผมสงสัยเรื่องของทองฮะทองที่คุณรับเงินรับรับบริจาคทองมา แล้วก็จะเอาไปสร้างเป็นเจดงเจดีย์ต่างๆนาเนี่ยทองยังอยู่กับทางฝั่งของคุณเจนไหม
ไม่ไม่ได้สร้างเจดีย์ค่ะผิด
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ได้เอาไปสร้างเจดีย์ค่ะ
แล้วเอาไปทำอะไรครับ
ใส่
ใส่ในเจดีย์อ่ะโอเค
ใส่ค่ะ
อ่ะใส่ใส่ในเจดีย์ เพื่อที่จะอนุโมทนาบุญ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โอเคยังอยู่ไหมใส่ไปหรือยัง
อยู่หมดค่ะ
ใส่ไปหรือยัง
ยังไม่ได้ใส่ค่ะเพราะว่าเจดีย์รั่ว
ทั้งนี้ทางพุทธอภิวรรณค่ะ ก่อนหน้าก็มีการจัดรายการพุทธทอล์กนะคะ ถึงผู้วิเศษคนดังกล่าวบอกว่า ผู้วิเศษคนนี้อ้างว่ามีตาทิพย์ประมาณว่าเห็นบางสิ่งบางอย่าง และสร้างชื่อเสียงจากสื่อโทรทัศน์ เมื่อสร้างชื่อเสียงได้ก็เป็นที่ยอมรับไปปรากฏตามทีวีและสื่อออนไลน์อย่างแพร่หลาย เริ่มมีคณะผู้ศรัทธาอยากจะร่วมทำบุญด้วยกับผู้วิเศษคนนี้ การที่เขาระดมเงินบุญเขาเอาไปทำจริงหรือไม่
ผู้วิเศษคนนี้สร้างประวัติ ที่พล็อตเรื่องคล้ายๆกับบีประมาณว่ามีตาทิพย์สามารถเห็นบางสิ่งบางอย่าง
ครับ
แล้วก็สร้างชื่อเสียงจากสื่อโทรทัศน์ผมลำดับอย่างนี้นะสร้างชื่อเสียงจากสื่อโทรทัศน์ เมื่อสร้างชื่อเสียงได้หลังจากนั้นก็เกิดการนิยมยอมรับไปปรากฏตามสื่อทีวีและสื่อออนไลน์อย่างแพร่หลายเริ่มมีคณะผู้ศรัทธามาร่วมอยากจะทำบุญด้วยกับผู้วิเศษคนนี้ผู้วิเศษคนนี้ก็มีฐานของคนที่ชอบทำบุญขยายขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงขนาดที่ว่ามีผู้ศรัทธาอาสามาทำงานให้โดยไม่คิดเงินผู้วิเศษคนนี้มีลักษณะของการเปิดบัญชี
ครับ
แต่การเปิดบัญชีของผู้วิเศษคนนี้จะไม่ได้ใช้ชื่อตัวเองแต่อาศัยชื่อคนรู้จัก จริงๆแล้วการที่เขาระดมเงินบุญเขาเอาไปทำจริงหรือไม่ อย่างของบีคุณผู้ชมครับตัวเลขน่าจะ สามถึงสี่ร้อย ล้าน
ประมาณนั้น
ของบีนะฮะ สามถึงสี่ร้อย ล้าน แล้วของบีที่ไม่ผ่านบัญชีเป็นเงินที่ไปเดินเก็บต่างหากอีกเท่าไหร่ คนคนนี้กำลังถูกตรวจสอบว่ามีพฤติกรรมเรี่ยรายบุญมาหลายสิบปี
ครับ
นอกจากเรื่องเงินบุญ คุณจงพึงหวาดเสียวเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง เพราะ มีคนบอกว่าจริงไหม คุณไปอ้างเบื้องสูง แล้วอ้างว่าคุณติดต่อได้แล้วทำบางสิ่งบางอย่าง จริงไหม ถ้าไม่จริงพรุ่งนี้ ผมโทรหารับสายได้เลยแล้วบอกว่าไม่จริงแล้วผู้อย่างรู้คนนี้ผมจะไม่บอกด้วยว่าเป็นเพศชายหรือเพศหญิงเพราะเดี๋ยวผมเชื่อว่าอยากรู้ พี่หนุ่มกรรชัยถ้าพี่ดูอยู่นะพี่ช่วยเปิดก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมจะตามพี่จริงๆผมอยากให้พี่หนุ่มเปิดก่อนแล้วพี่หนุ่มช่วยบอกเลยนะว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
พูดชื่ออะไรพวกนี้
พี่หนุ่มต้องพูดนะเออแล้วพี่ไม่ต้องห่วงนะถ้าพี่ขึ้นศาลผมก็ขึ้นด้วย <laughs> เออคือถ้ามันเสี่ยงมันก็ต้องเสี่ยงเดี๋ยวรอพี่หนุ่มเปิดด้วย